ทำไมทำไมเครื่องเครื่องเช่าลิเกอ่ะยังตามหลังเขาอยู่มันมันมันคืองานวัดอะครับกองอำนวยการเจอดนตรีลำวงหนังสุดท้ายแล้วลิเกก็เหมือนแมงหวี่อะครับไม่ได้ยินอะไรเลย โควิดมาปั๊บเราไม่ทันตั้งตัวเลยว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง น้ำตาตกเลยวันนั้นก็คือแบบไม่เหลืออะไรเลย ถ้าวันนึงเรามีโอกาสมีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะไม่เปลี่ยนใจไม่เคยเปลี่ยนใจณวันนี้ ก็ยังเป็นอย่างนั้นครับผม สวัสดีครับผม กันตภณ วนะสุขนะครับหรือในวงการลิเกที่ใช้ชื่อแสดงลิเกก็คือชรินทร์ เบญจรงค์ครับ เสน่ห์ของลิเกก็คือผู้ชมอ่ะได้ชม ศิลปะการร้อง การรำการแสดงมีพระเอกนางเอกมีตัวโกงมีนางโกงและสำคัญที่สุดคือตัวตลกอะครับเรียกตัวโจ๊กมันจะมีมันจะมีครบรสเลยครับมันจะมีการที่ แสดงสดด้นสดขำกันจริงๆการเข้าพระเข้านางเกี้ยวพาราสีของพระเอกนางเอกที่แบบ ลำอ่อนช้อยผมว่าการดูลิเกสมัยเนี้ยมันไม่ได้เป็นการเชยเหมือนเหมือนเหมือนสมัยก่อนนะไม่ใช่มีแต่พวกแม่ๆดูนะครับณวันนี้วัยรุ่นนะดูลิเกเยอะนะครับ เป็นความชอบตั้งแต่เด็กๆอะครับเด็กๆก็เป็นคนซนพ่อซื้อ home theater มา หรือซื้อเครื่องเสียงมา ก็จะซนอยากปรับนิดปรับหน่อยปรับ อี คิว ปรับอะไรอย่างนี้ครับผมนั่นแหละครับเป็นความชอบที่ ที่ชอบมาตั้งแต่เด็กครับ ก็คือติดตามมาตั้งแต่รุ่นนู้นแล้วครับแต่ว่าเรายังเด็กอยู่อะไรเงี้ยแต่พอมาวันนึงเขาก็พูดกันมาปากต่อปากคำต่อคำก็คือไปฟัง แล้วก็ไปเห็นที่ที่บุรีรัมย์อะไรเงี้ยครับที่งานบุรีรัมย์งานพันบุรีรัมย์แล้วก็งาน MotoGP อะไรเงี้ยมันก็เหมือน เป็นความฝันของเราว่าอยากได้ เสียงดีๆมาทำเครื่องเราอะไรเงี้ยตอนนั้นก็คือใช้ลำโพงยี่ห้ออื่นอยู่แต่ว่าวันนึงเราก็กล่าวว่า ถ้าเราจะเปลี่ยน เราจะเอา VL พอมาวันนึงเราเรามีโอกาสที่จะเปลี่ยนเครื่องเสียง เราก็ จึงใช้ระบบ VL ทั้งระบบครับสิ่งที่เราตามหามานานก็คือเสียงชัดทำงานง่ายณวันนี้เราเจอแล้วและทุกครั้งที่เราทำงานนะเรามีความสุขมากทำงานเหนื่อยพอได้เปิดเสียงเราอยากเปิดทุกวันที่เราทำงาน เมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะได้เปิดเพลงเมื่อไหร่จะได้ทำซาวด์ตอนนี้ก็คือรักไปแล้ว <laughs> อยากลองทำ กับลิเกดูบ้างว่าเป็นยังไงก่อนหน้าจะไปมีคนติมาว่าเสียงไม่ดังไม่ได้ยินเลยมันมันมันคืองานวัดอะครับงานวัดบางทีเราเจอกองอำนวยการเจอดนตรีลำวงหนังสุดท้ายแล้วลิเกก็เหมือนแมงหวี่อะครับ ไม่ได้ยินอะไรเลยเราก็ตัดสินใจก็คือเข้าไปคุยกับเฮียเฮียก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวมาคุยกันเฮียก็ให้โอกาสผมได้จับตู้ VL วันแรกที่ได้ทำนี่แบบ น้ำตาคลอเลยอะมันเราเหมือนเด็กคนหนึ่งที่ที่มีความฝันอะพอเราได้สัมผัสมันได้จับมันอะเราก็รู้สึกว่ามันเกินความฝันเราอะไรเงี้ย ไม่ถึงสองเดือนนะครับไม่ถึงสองเดือนอะโควิดมาโควิดมาปั๊บเราไม่ทันตั้งตัวเลยว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างเราก็ไม่รู้จะรับมือกับมันยังไงไม่มีงานเราก็ไม่มีเงินไป support ตรงนี้ก็จึงได้ยกทุกอย่างกลับโคราชไปบริษัทก็ให้โอกาสครับให้โอกาสมาเกือบปีมั้งสุดท้ายแล้วก็คือไม่ไหวจริงๆเราเราดึงเอาไว้เพื่อจะรองานว่าสักวันนึงหรือว่าวันไหนเดือนไหนจะประกาศให้เล่นได้อะไรเงี้ยเอากะว่าจะลองสู้ก่อนลองดึงเอาไว้ก่อนสุดท้ายแล้วมันมันไม่ดีขึ้นเลยก็จึงได้ ได้คืนเฮียได้ได้คืนทางบริษัทไปครับแต่ว่าทางบริษัทนี่คือแบบดีมากต้องขอบคุณมากๆเลยที่ไม่ได้คิดอะไรกับเราเพิ่มให้โอกาสกับเราด้วยแล้วพูดกับเราดีมากอะไรเงี้ย น้ำตาตกเลยวันนั้นก็คือแบบ ไม่เหลืออะไรเลย รถสองคันทัดอลูมิเนียมระบบมิก ขายหมดเลยปล่อยหมดเลยเอาเอาสิ่งที่เราจำเป็นอยู่ก่อนอะไรเงี้ยครับมาวันนึงผมก็บอกตัวเองว่าถ้าวันนึงเรามีโอกาสเราก็จะไม่เปลี่ยนใจ ไม่เปลี่ยนใจเลย สุดท้ายมีโอกาสครั้งหนึ่งผมก็เริ่ม เริ่มจากรถลิเกเล็กๆมาสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็ มาซื้อตู้วีว่าเจ็ดหนึ่งห้า สองใบก่อน แล้วก็เริ่มทีละสองจนจนจนมาถึงวันนี้ได้ครับทุกอย่างก็คือ VL ทั้งระบบหมดเลยไม่เคย ไม่เคยเปลี่ยนใจณวันนี้ ก็ยังเป็นอย่างนั้นครับผม มันเป็นความฝันของผมแบบส่วนตัวนะแต่ว่าไม่รู้ว่า พี่ๆในวงการจะคิดยังไงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าในวงการลิเกเราเราเรามองลิเกว่า ทำไมทำไมเครื่องเครื่องเช่าลิเกอ่ะยังตามหลังเขาอยู่ทั้งที่วงดนตรีหรือวงอิเล็กโทนหรือวงหมอลำเขาก็ไปกันเยอะแล้วอะ แต่เราอะเป็นลิเกที่เล่นอยู่คู่กับประเทศไทยมานานมากแล้วแต่ว่าทำไมเครื่องเสียงลิเกเรายังตามหลังอยู่และอย่างคือเราเป็นนักแสดงด้วยถ่ายทอดหรืออยาก ร้องเครื่องเสียงดีๆลิเกก็เหมือนเราเล่นละครอ่ะแต่มันคือการแสดงสดด้วยอารมณ์ด้วยเสียงด้วยด้วยอะไรที่เราอยากจะทำทุกอย่างให้มันแบบยกระดับคำว่าเครื่องเสียงลิเกอะครับมันคือคือความฝันของเราเวลาเราสื่ออารมณ์อะเสียงที่เราสื่อออกไปอะผู้ชมก็ก็ได้รับแบบอย่างที่เราตั้งใจเอาไว้ครับผมก็ก็พยายามทำอยู่ตลอด ทุกครั้งที่เราทำงานเราเราจะใส่ใจทุกครั้งทุกงานที่เราทำอยากให้ถ่ายทอดเสียงออกมาให้ดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุดคนดูดีกว่าคือคนดูแม่ๆเนี่ยพอเลิกงานหรือว่าเจ้าภาพทุกครั้งที่ไปเจ้าภาพจะเดินมาหาว่าเครื่องเสียงจากที่ไหนเครื่องเสียงยี่ห้ออะไรงานต่อไปเนี่ยหนูจะมาไหมอันนี้คือพูดในนามเครื่องเช่านะครับเสียงตอบรับจากผู้ชมก็คือ ดีมากครับสิ่งที่เราคิดอะ ว่าเรามีความฝันยกระดับลิเกขึ้นมาและสิ่งที่เรา ได้ตอบรับกลับมามันก็คือกำลังใจจากคนดูเจ้าภาพแม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ส่งถึงเราโดยตรงครับ คือคือมันดีอยู่แล้วสำหรับสำหรับใจเรานะครับเพราะเราไม่เคยจูนลำโพงเลยเราไม่รู้ว่า มันจะทำให้ให้เสียงอะมันดูแบบ ทุกมิติ ที่เราตามหากระชับขึ้นคือคือเราใช้ไมค์เยอะมากอะสามสิบสอง channel คือเต็มหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วเสียงไมค์สำคัญที่สุดเสียงร้องอะ มันโดดออกมาหาเราอย่างเงี้ยคือแบบ คือแบบชัดเจนมากอะคือแบบ ประทับใจมากครับประทับใจมากขอบคุณทางบริษัทด้วยที่แบบดูแลเราอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่เคยทิ้งเราเลยอะครับว่ามีปัญหาอะไรก็แก้ไขปัญหากันเฉพาะหน้าได้หมดเลยตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะตั้งแต่รุ่นแรกแล้วดูแลเราแบบดีที่สุดแล้วก็แบบไม่เคยทิ้งเราเลยอ่ะอันนี้คืออันนี้คือเรื่องจริงนะครับเรื่องจริง ขอบคุณมากๆด้วย นั่งยิ้มอย่างเดียวเลยมีความสุขครับผม ฝากสำเนียง เสียงชรินทร์ จากถิ่น อีสาน จากเมืองยาโม มุ่งมัน มาตามฝันที่ใฝ่ พอรัก ไม่รวนเร มาเป็นลิเก หากิน พอรักในศาสตร์ นาฏศิลป์ ท่านเห็นชรินทร์ อย่าไร หวังให้ท่าน ช่วยอุ้มชู ให้ผม ได้อยู่ ยืนยง ฝากชื่อ ชรินทร์ เบญจรงค์ ชรินทร์ขอทาน น้ำใจ สุดท้ายนี้ก็อยากฝากผลงานแล้วก็ช่องติดตามนะครับผมนะฮะ Facebook นะครับชื่อว่าชรินทร์ เบญจรงค์นะครับชื่อการแสดงของผมเองนะครับแล้วก็ฝากเพจลิเกด้วยเพจลิเกก็ชื่อว่าลิเกชรินทร์ เบญจรงค์นะครับฝากแม่แม่พี่ๆนะครับ ยังไงก็ รับพระเอกลิเกโคราชหลานยะโมไปไว้ ในอ้อมใจ สักคนแล้วกันนะครับฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆวงการเครื่องเสียงด้วยนะครับยังไงก็แอดมาเป็นเพื่อนกันนะครับยังไงฝากผลงานด้วยนะครับขอบคุณครับ